กรุงเทพวาไรตี้วันนี้พาคุณผู้ชมมาย้อนรำลึกความหลังด้วยการนั่งรถรางเพื่อเที่ยวชมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะรถรางเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่าบริการเพียง สามสิบบาทเท่านั้นนะคะส่วนเสาร์และอาทิตย์ขยายเวลาให้บริการถึง สิบเก้านาฬิกาพร้อมบริการฟรีตลอดทั้งวันเลยค่ะ ซึ่งผู้มาใช้บริการมีทั้งชาวไทยและต่างประเทศโดยรถรางทุกคันจะมีวิทยากรบรรยายตั้งแต่ประวัติความเป็นมาและความน่าสนใจของสถานที่ต่างๆตลอดเส้นทางเลยค่ะสำหรับสถานที่ที่น่าสนใจที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสเริ่มต้นจากสนามหลวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกระทรวงกลาโหมวัดโพพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโรงละครแห่งชาติศูนย์การส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครจากนั้นเข้าสู่ถนนพระอาทิตย์สวนสันติชัยปราการป้อมพระสุเมรุตลาดบางลำพูถนนข้าวสารเป็นต้นค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มานั่งรถรางครับแล้วก็ได้รู้ประวัติของกรุงเทพมหานครว่ามีสถานที่ตรงไหนบ้างมีวัดที่แบบผมรู้จักอยู่แล้วแล้วก็คือได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ประวัติความเป็นมาว่าเป็นยังไงสถานที่ต่างๆ
ตลอดระยะเวลา สี่สิบ นาทีบนรถรางนั้นเชื่อแน่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะได้สัมผัสกับเรื่องราวในอดีตที่ถ่ายทอดผ่านโบราณสถานรวมถึงสถานที่สำคัญและถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่จุดบริการบริเวณสนามหลวงฝั่งตรงข้ามกรมศิลปากรได้ทุกวันนะคะ